เอาแล้วผมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับมุ้ยโอโซนเช่นเคยผมกับเกมเก่าเล่าสู่กันฟัง The Division Part ที่12แล้วนะครับผม มาเริ่มกันต่อด้วยการเสียเวลาครับผมหลังจากคราวที่แล้วนะผมไป Dark Zone มานะครับโดนตบคว่ำมาเลยนะครับผมแต่ผมแอบไปนอกรอบนิดหน่อยนะผมตอนนี้ผมเลเวลตอนนี้ Dark Zone ก็คือผมเลเวลเท่าไหร่วะ น่าจะประมาณ11แล้วมั้งครับรู้สึกอะผมว่าใช่นะ โอ้มี Phoenix Credit ด้วยอ๋ออันนี้น่าจะ ใต้ดินมั้ง Terminal มั้ง Dark Zone นะครับ Dark Zone ผมรู้สึกเลเวลเท่าไหร่วะ <laughs> ลืมนะ ผมว่าเลเวลประมาณ 12-13 เองมั้งครับถ้าจำไม่ผิดอ่ะโอเค
Hey, gotta see it to believe it.
เราเรื่องต่อไปการเสียเวลา นะผมก็ตังค์ไม่มีเหมือนเดิมนะครับมาโถเอ้ยไม่มีนะฮะ
Best deals in the city. No big deal. See you around.
ผมก็ ไม่เปลี่ยนอะไรมากครับผม เนี่ยอาก้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็โปลิสอันนี้ damage 9,000 ครับโอ้โห <laughs> damage 9,000 ครับ ให้เป็น main หลักแทนได้ไหมเนี่ยเอาเป็นเบอร์1แทนอ่ะโอเคเป็นเบอร์1แทนมาเลยครับ เป็นตำรวจแรงนะครับ โอเค อันนี้มี mod ป่ะอ๋อไม่มี mod แล้วเขาขายมาทิ้งหมดแล้วนะครับ โอเคเพื่อการเสียเวลาผมไป quest หลัก quest ต่อไปนะครับก็คือ quest นี้นะครับ quest นี้ไปเลย let's go
We're picking up the signal from a first wave agent's transponder located in the main building of the New York Police Academy. Anytime a Shade Tech signal pops up, we check it out. And if the agent attached to it is still alive, that'll be a nice bonus.
บอกให้เช็ค นะครับ Police Academy เจอศัตรู อ่ะ
Of course, odds are the agent's dead. But anything you can learn about how that tech got there and what happened to the agent wearing it gets us that much closer to understanding what went wrong.
ไปเถอะ ไม่อยาก เจอ ว่ะ เห็นระเบิดต้องหลบเลยนะ
Warning, you are exiting the safe area.
โอ้ ไม่น่าเลยว่ะ โอเคเดี๋ยว นี่ใกล้ถึงแล้วนะ Police Academy ก็ไปสอนอนะครับงานนี้ หน้าตรงนี้แหละผมว่า ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ ผมเลเวล26แล้วอ่ะผมส่วน Dark Zone ผมน่าจะเลเวล12เองครับถ้าจำไม่ผิดอ่ะ เดี๋ยว Dark Zone ผมไปอีกรอบอ่ะไปนอกรอบอีกรอบนึงนะครับเพื่อ up level นะครับเพราะมันยากมากอ่ะ Dark Zone อ่ะ ภาค2ผมไม่รู้ว่ายากไหมนะครับ Dark Zone เนี่ย เดี๋ยวไปทางไหนวะ ตามเส้นทางดีกว่านะครับ อันนี้มันง่ายแล้วไงอ่ะ เนี่ย Police Academy ต้องไปสอนออ่ะสอนอใหญ่ด้วยนะ Academy ด้วยนะ นี่ครับ อันนี้นะครับ quest ต่อไปนะครับ มา โอเคไปเลย quest สอนอว่ะ นี่ครับผม Police Academy ศัตรูเลเวล21 นะครับผม normal 500 Tech Wing นะครับ 3,047 เครดิต 14,060 XP นะครับ อาวุธ rank สีฟ้าครับ แล้วก็ได้ CCTV Footage First Wave ครับผม ลุย let's go ไปแล้ว
We're picking up a signal from inside the academy. Shade Tech, First Wave Agent Signal ID, and it's still broadcasting.
หาสัญญาณครับผมมา ว่าเจอศัตรูแน่เลยว่ะ ผมขอลองเปลี่ยนอันนี้ได้ไหม <laughs> อันนี้ผมขอเปลี่ยนนะเป็น กระสุน อันนี้ดีละ ออกดีกว่านะครับ อันนี้ผมขอเปลี่ยนเป็นโล่ได้ป่ะ ลองโล่ดูสิ Assault Shield เหรอ Report Increase Damage Knockback อุ้ยอุ้ยน่าสนใจว่ะอันนี้ แล้วก็ติดตั้งดูสิ เป็นนี่แทน ลองดูนะครับ Ballistic Shield มันเป็นยังไงผมยังไม่ลองใช้เลยว่ะ เดี๋ยวลองใช้ครั้งนี้แหละ เดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยว อ๋อ มันอยู่ล่าง อยู่ล่าง โอเค อยู่ล่างนะครับ อยู่ล่าง อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ เป็นนาฬิกา Division เหรอเนี่ย
Warning. Hostiles incoming.
มาละ มาละ อ่ะ ลองใช้โล่ดูสิ มันใช้โล่ไม่ได้อ่ะ อ๋อ อย่างนี้เหรอ เมื่อกี้ โอ้โห ไม่ทันละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบไปละ โอ้ มันจะเล่นว่ะเมื่อกี้ โอเค โล่ไปซะ เฮ้ย เหลือ2ตัว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ซ้ายขวาเลย โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ยิงตัวนี้ก่อน บอกซะ อ๋อ ยกโล่งี้เลยอ่ะ นี่ไงโล่ครับ อ๋อ โล่เป็นอย่างนี้ โอ้โห โล่ นี่คือโล่เหรอเนี่ย
LMB on site. Sounds fishy. See if you can find that missing agent, but be careful. There's no way this isn't a setup.
โอ้โล่กากมากอ่ะ เนี่ยโล่กากมากเลยดูดิ เนี่ยหมดแล้วอ่ะ อ๋อยังอยู่ครับยังอยู่ โอ้แต่ได้เพิ่มโบนัสอะไรพวกนี้ด้วยนะ จนกว่าจะหมดอ่ะ โอ้ยไม่เท่เลยว่ะ ไม่เท่เอาซะเลยว่ะ ถือได้ปืนพกอย่างเดียวอ่ะ ปืน โอ้ถ้าพกได้ต้องปืนพกระดับ damage เป็น 4-5 หมื่นอ่ะ ถึงจะคุ้มนะครับ อันเนี้ย ผมว่าไม่ได้ ไม่ดีว่ะ <laughs> ผมว่าเอาอันเดิมดีกว่าว่ะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เปลี่ยนเป็นอันเดิมดีกว่าว่ะ มันยัง cooldown อยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะครับ มัน cooldown มันไม่สามารถเปลี่ยนได้ เอาไปทางนี้นะ ตรงนี้เหรอ ไปสำรวจนะครับ เดี๋ยวรอ cooldown แป๊บนึง เห็นละ เห็นละ เห็นตัวละ โอเค เปลี่ยนเป็นเหมือนเดิมดีกว่า <laughs> ไม่ไหวว่ะ ผมเอาอันนี้แหละ ดีสุดแล้ว BFB เนี่ย Flash Bomb เนี่ย คือ OP ครับอันเนี้ย เนี่ย คือผมยิงอันเนี้ย ยิงปุ๊บ เป็นระเบิดปั๊บ นี่ เห็นปะ โกงไหมอ่ะ เดี๋ยวเอาปืนระเบิดระเบิดดีกว่า นี่ต้องเป็นตำรวจมากใช่ไหม โดนซะเองเป็นไง จะซุ่มเหรอ เจอ blind shot เข้าไป เกาะแตกอะงานเนี้ย หนี หนีอ่ะ หนีทัน หนีทัน เฮ้ย เฮ้ย มาใกล้เลย ยิงออก โอเค เรียบร้อย มันง่ายอยู่แล้วนะครับ เลี้ยวขวาว่ะ ไปทางนี้ว่ะ โอเค มีที่เก็บด้วยอะเมื่อกี้ ไหนวะ มีเก็บของด้วย อันไหนวะ เมื่อกี้เห็นแวบๆ นี่ไง เก็บเรื่อยๆนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ โอเค ไม่มีอะไรว่ะ เอาละครับ นี่แหละ ขึ้นไปทางนี้นะครับผม เอาละมา อุ้ย เจอศัตรูอ่ะ แวบ อ่าฮะ
Fire on target. Contact! Contact!
คอนแทคเหรอ คอนแทคระเบิดไปก่อนเลยไป
Heads down! Grenade!
เรียบร้อย อุ้ยข้างบนเหรอ สไนเหรอ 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 สไนเหรอน้อง สไนเหรอน้อง นี่คาที่นะ สบายสบายอ่ะ ตอนนี้ อ๋อ ปั๊มเลเวลผมเลเวล26แล้วอ่ะ ผมไปนอกรอบไอ้นี้ด้วยอ่ะ ไป Dark Zone ก็เลเวลจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ โอเค เพิ่มแต่กระสุนมันไม่เพิ่มให้ระเบิดเลยว่ะ
Find our target.
เฮ้ย ได้ยินเสียงได้ยินเสียง
I'm gonna have a look. I'm gonna look for the target. Better check it out.
ย้ายนี่ย้ายนี่โอ เคย้ายนี่
Hang back. I'll take a look.
ไม่เห็นว่ะไม่เห็น เว้ย
All right, gonna go see what it is.
ไม่เห็นไม่เห็นโอเคไม่เห็น cover to cover ชอบว่ะระบบอย่างนี้
I'll go check it out.
cover ให้อัตโนมัติอย่างเงี้ยชอบว่ะ
Gonna see what's up.
เอาละตัวนี้ดีกว่าไอตัววางระเบิดเนี่ย ยิง ปัง โดนซะ เรียบร้อย damage 50,000นะน้องเอ้ย damage 8,000แล้วน้องนี่ โกมาทางซ้ายนี่แหละ
Cover sometime! Reloading! I ain't going nowhere!
นั่นน่ะมาแล้วมาแล้วเห็นปะ เผลอไม่ได้เลย ต้องมาทางซ้ายต้องดูทางซ้ายด้วย
Come on, come on!
อุ้ย อ้าวมาจากไหนเนี่ยโอ้ยโอ้เผลอนิดเดียวบ้าจริง เผลอไม่ได้เลยพวกนี้นี่ <laughs> เผลอไม่ได้เลยโอ้โหอยู่ดีมาทางไหนวะเนี่ย โอ้น่าจะมาจากประตูเดินหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ครับ โอ้แอบมาเฉยเลยอะ มันจะมองทางขวาอยู่อะมาทางซ้ายเฉย มาละต้องขึ้นลิฟต์ต่อนะครับโอ้ขึ้นลิฟต์อีกแล้วเหรอ หาของแป๊บดิ โอเคของไม่มีอะไรนะของเนี่ย ของเต็มหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองใส่กระสุนดีกว่าวะ กระสุนเอโปซีกระสุนไฟเหรอ ดื่มโซดาดีกว่านะครับ ดื่มโซดาเอ้ยไม่โดนเลยว่ะโอเคดื่มโซดานะครับ ลดสถานะมั้ง
Now entering a safe area.
คูลดาวลดลง โอเคไป มันจะมีว่าประจำถิ่นแน่
Warning. You are now leaving the safe area.
ไหนเอ่ย ออกมาเร็วจัง ฝั่งนี้นะครับโอเค มาลด cooldown status อะ
Got company! Sound the alarm!
เฮ้ยมาแล้วโอ้โหมาถึงก็มาเลย แวบ โดนนิดนึงโดนนิดนึง กูมาทางขวานี่แหละ ไม่มาว่ะ เฮ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้
What are you waiting for?
ต้องขู่ก่อน ขู่ด้วยสิ่งนี้ไป เฮ้ยมาข้างหลังเหรอ เอานั่นน่ะมาข้างหลังจริงด้วย โอ้โห กี้เห็นอะไรเงาๆด้วยนะแวบ โผล่มาได้ไงวะน่ะ บายช็อตบายช็อตนี่ โหได้2ศพเลยว่ะนึก ชุดหนึ่งได้2คิวอ่ะโอเคเจ๋งอยู่ โอเค เฮ้ยเฮ้ยมาใกล้เลย โอเคเรียบร้อย ยังมีอีกนะครับยังมีอีกเดี๋ยวยังมีอีก นั่นไงยังมีอีกจริงด้วย อยากกันนั้นเลย หน่อสักดอกมันเป็นไงนี่ดอกนึงสักดอกนึง เรียบร้อย อะ backup เหรอ backup เหรอนี่ backup เหรอเจอ back กระสุนไปก่อนเถอะ cover ดีกว่า เก่งนักใช่ไหมออกมาอีกชุดหนึ่งเว้ย มาละมาละชุดนี้มาละ ขอนำร่องด้วยชิ้นนี้ก่อนไป อุ้ยอุ้ยมาตะใกล้เลย โอเคโอ้ยบอสทินเนี่ยว่ะจะทำทินมาทำทิน ไม่รู้ชื่อนะครับมันไม่รู้ชื่อว่ะ เดี๋ยวไปนำร่องก่อนไป นี่สะดุดสกัดไว้โอเคสะดุดเหรอสะดุดเหรอ หนีไปไหนล่ะ หนีเหรอหนีหนี หนีทำไมอ่ะอ้าวหนีอีกเอา Let's go เหรอ Let's go เหรอ แหมไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะ นี่แน่โดนไปซะ เรียบร้อยครับผม โอ้สำรวจต่อนะครับยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ เอากระสุนคืนมาโอเคดีมาก อ๋อเข้าไปสำรวจเลยนะครับเดี๋ยว ของอะไรเนี่ยมีของนะ ของอะไรเอ่ย โซดาโอ้ได้คืนมาเลยนะครับแหมใช้ไปแป๊บเดียว restock กระสุนอ่ะยังไม่จบนะครับโอเคยังไม่จบนะ ยังมีต่อนะยังมีต่อโอเคไป ระเบิดหรือระเบิดนี้แล้วอะ เอา shock grenade แล้วกันได้ช็อกกันไปเดี๋ยว ลงข้างล่างว่ะ
Heads up, Agent. You've got an echo in your vicinity.
ผมมาตรงไหนวะเนี่ย อ๋อ Echo ครับ
Echo available for playback nearby.
เดี๋ยวเข้าข้อมูล Echo ก่อน อ๋อผมจำได้แล้ว เดี๋ยวศัตรูมาใช่ไหมเนี่ยจำได้แล้วครับ พอจำได้ลางๆอ่ะ พอจบนี่เสร็จก็เนี่ย อ๋อคนนี้ ที่นั่งตาย
So I gave you a chance to work with me, and you decided you were going to turn me instead.
โอกาสทำงานกับฉัน
For God's sake, you don't have to do this. You need help. You've gone crazy.
Now you're back talking to the guy with the gun. I'd say you're the crazy one. Me? I'm feeling real sane about things.
โอ้ขอหลบก่อน ขอหลบก่อนเลยอ่ะ
Hang on, I'm just finishing up here. I'll be right over.
โอ้โหยิงเลยอ่ะยิงตัวนี้ที่นั่งอยู่เลยอ่ะ
This can't be right. The video's showing division agents going rogue,
ไม่จริง นี่คือเจ้าที่ Division นี่ นะ
killing each other. That's not...
ฆ่าผู้อื่นซะ
No.
แต่ไม่
No.
ยังไม่ทำก่อน
Okay, let's just focus on the job.
โอเค โฟกัสเรื่องงานก่อน
It looks like the Shade tech used to create that echo's been hacked. I can't get a read on the agent's identity.
สร้าง Echo ขึ้นมา
If there's a security room near you, we might have a shot at IDing them, if I can upload the surveillance footage and they didn't wipe it.
ไม่รู้ว่าจะทำได้ ไหม ต้องไปที่ Security Room นะ อัปโหลด footage มา แล้วค่อยว่ากันใหม่ โอเคครับ นึกว่าจะมีศัตรูซะแล้ว โอเค นี่ครับ อัปโหลดไปเลยนะครับ คือตรงนี้ เจอไหมเอ่ย
Downloading archive security data.
ดาวน์โหลดแล้ว โอเค ดาวน์โหลดแล้ว มันต้องมาแน่ๆเลยว่ะ นี่ไง no response แล้ว ผมว่าใช่ว่ะ งานนี้ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ใช่เปล่า ใช่เปล่าอ่ะ ที่เดินมันน่ะ ใช่แน่เลยอ่ะ
Look sharp. You're not alone anymore.
นั่นไงว่าแล้ว
Download complete. Begin upload.
มาแล้ว มาแล้ว
I'm reading first wave agents near you, but they're not responding to my hails. I don't like it.
อ๋อ ต้องบุกเข้าไปหรือมันเปิดมาเองวะ
On my mark. Clear.
เคลียร์เหรอ
Weapons free. Go, go, go!
ได้เลย นี่อ่ะ โยนก่อนเลย ช็อกทุกตัว ช็อก ช็อกเลยสิ ช็อกนะสิ ช็อกไปเลย นี่ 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 ยิงเรียงตัว
Confirm. Upload complete.
เอาโหลดสำเร็จแล้ว โอเค ลุยสิจ๊ะ ลุยสิจ๊ะ นี่ ช็อกเลย เปิดมาช็อกทันที บอกแล้ว บอกแล้ว เล่นใครไม่เล่น เนี่ยข้าเจ้า คู่นี้ หลบทันนะแหม นี่ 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 จะมีใครอีกไหม มีครับ มี มาละ มาละ โอ้ สไน เกลียดสไนมากเลยว่ะ
Just you and me.
เอาสไนตายครับ โอเค แต่ตายไม่ใช่ปัญหาแล้ว โอเค ดีมาก ไปต่อครับ ระวังให้ดีนะครับ มันจะมีศัตรูประจำถิ่นอยู่นะครับ มันมีชื่อบอกเลยอะ อะไรอะ พี่ฮอเหรอ โอ้ย ศัตรูแน่เลยอะ นั่นไง มาแล้ว มาแล้ว ศัตรูมาแล้ว เฮ้ย หลบก่อน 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 หลบก่อนดีกว่า หลบอยู่สอนอนี่แหละ โอเค เกาะกำบังที่ดี โอเค เกาะกำบังที่ดี ดีมาก ดีมาก
Don't be stupid.
เอาช็อกไปหนึ่งก่อนไป นี่เรียบร้อยช็อกไปหนึ่ง อุ้ยโอ้โหรถสุดยอดเลยเอ้ย ระเบิดเลย เลือดออกเลือดออก ห้ามเลือดโอเค ยิงไปก่อนเออนั่นแหละลดไป20,000อ่ะ อุ้ยยากนะเนี่ยเดี๋ยวนะ ไป โยนสิเออ เออระเบิด อุ้ยต้องกระเป๋าวิเศษละ อุ้ยกระเป๋าวิเศษกระเป๋าวิเศษว่ะ เดี๋ยว
Come on, you got this.
โอเคเหลือตัวนี้ตัวเดียวแล้วสแกร์โครเนี่ย ระเบิด EMP ว่ะรู้สึกอ่ะ อุ้ยโอ้โหโดนอย่างเงี้ย มันหาเรื่องนี่หว่าตัวเนี้ย แล้วยศมันสูงแล้วยศมันสูงด้วยนะครับอย่าลืมอ่ะยศมันสูงมากเลย เลือดออกนี่อ่ะต้องห้ามเลือดก่อนโอเค เดี๋ยวต้องไปบุกกับมันแล้วอ่ะ งั้นมันจะส่งมาเรื่อย อุ้ยมีสไนอีกตัวเหรอไม่เห็นว่ะ อ๋อนี่ไง มันไปของสนมาคุณ มันหนีว่ะโอ้โหมันฉลาดนะเนี่ยไม่ธรรมดาที่ไหนล่ะ มาละตัวละอันนี้ เออโถหมด แกน้ำตาดีกว่า พังตัวพังมันมองไม่เห็นแน่ มันหลบอีกแล้วเห็นปะมันใช้อะไรกับมันไม่ได้เลยว่ะ มันเก่งครับไอ้นี่มันเก่งครับมันเก่ง นี่ยิงเหรอยิงเหรอนี่ จะปล่อยเหรอจะปล่อยเหรอจะปล่อยเหรอนี่จะปล่อยเหรอเย่ ร้อย
None of what you found is good.
คาที่ครับ
To see agents turning on each other, abandoning the mission, it never should have gone down like that. God damn it. Be extra careful from now on, Agent. I think you might have just attracted some attention.
ลองตัวให้ดีนะ คราวนี้ไม่ธรรมดาละ โอเคครับผม ก็ออกนี้เลยไงง่ายครับโอเคเรียบร้อยนะผม จบแล้วอ่ะเร็วจัง <laughs> จบแล้ว จบอย่างง่ายอ่ะ คือเลเวลผม26ไงแต่ Dark Zone ผมเลเวลเท่าไหร่ผมยังไม่รู้เลยเนี่ย เลเวลรู้สึกผมจะเลเวล12มั้งเดี๋ยวผมไปต้องนอกรอบต่อว่ะ ต้องไปนอกรอบต่อนะครับเดี๋ยวขอดูอาวุธก่อนที่ผมได้อ่ะ damage 20,000โอ้ไปขายดีกว่าวะ เดี๋ยวไหนสู้อาก้าได้มั่งไม่มีอะไรสู้อาก้าสักอาก้าได้สักอันเลยว่ะ กริบกริบกริบจริงๆครับ
Shit, you're not gonna believe this one.
โอ้ อย่าเชื่อเลย ว่า
This guy's more nihilistic than I am.
นายเธอ เก่งมาก
Mr. Rhodes, let's just let the agents see the footage and evaluate, okay?
คุณโร สคะ จะให้เจ้าที่ดิวิชั่น เรา
But yes,
ฝึก
it's a doozy.
ดู footage ไว้นะคะ ว่าเป็นยังไง โอเคครับ มาดูกันเลยนะครับผม First Cam CCTV นะครับ
Can't believe the bullshit that went down in the dark zone at the end there.
เชื่อเลย
I know.
เราต้องไปเข้า Dark Zone จริงอะ เนี่ยฉันรู้นะพวกเราต้องทำอะไรอยู่อะทุกอย่างอะ
We had it. Everything I told you was dead on. They made us pull out anyway.
ฉันบอกแล้วว่าถ้าไปก็ต้อง ตายอยู่ดีอะ
And they left our dead behind. Yeah, we're not supposed to do that.
แล้วข้าง หลังนั้นข้างในนั้นมีอะไรอะ
Hang on a second.
เราต้องเข้าลองไปดูอะ อ้าว ยิงกล้องลงมาเลยว่ะ
Look, we don't leave people behind. We're here to make sure this city doesn't get left behind.
อย่าไปเชื่อ ผู้คนอยู่ข้างหลัง เลย
But the people we're working with, they're just fine with leaving all of us behind if it's convenient.
แต่บันทึก เสียงไม่อยู่อะ คิดว่าจะไว้ใจได้งั้นเหรอ
Look, I don't agree with every decision that's been made, but
โอ้ยฉันไม่เห็นด้วย วะ
I am saying it's time to leave them behind. Their model doesn't work anymore. If we're smart, we cut it loose before it drags us down, before it kills us.
เราต้องจัดการ มันก่อนที่จะฆ่าพวกเรา
You're talking sense? I'm talking common sense.
อย่างนั้นเห รอ
Look around.
จะพูดให้เข้าใจใช่
There's nothing left to save.
ไหม
The JTF is trying to save a Manhattan that doesn't exist anymore.
แบบนี้มันไม่ ปลอดภัยหรอกนะ พวก JTF มันอะ
It is all about power now.
มันจะรอบแมนฮัตตันหมดเลย
Power and survival.
เรามีอำนาจอยู่เว้ยอำนาจและ
They are done, but I am not.
ความอยู่รอดเพราะเราทำได้เว้ย
And you won't be either.
แต่ไม่ใช่แต่ฉันไม่ทำไม่เป็นอย่าง นั้นเท่าไหร่เว้ย
Not if you work with me.
แกต้องทำงานให้กับฉันต่อดีกว่านะ อย่ามาพูดมากแถวนี้ โอเคครับ นี่คือ footage ใช่ไหม โอเคครับ โอเค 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 คอมเมนต์ผมได้อะไรเนี่ย อ๋อ ได้ perk พิเศษเหรอ อ๋อ perk ไปทำไมเนี่ย เอ็กโคผม นี่มีอะไรครับ นี่มีอะไร โอเค มีอะไรวะ อ่ะ ผมได้ 920 แล้ว ผมไปอัพดีกว่าวะ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจบในเพียงเท่านี้เลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมไปนอกรอบ Dark Zone ดีกว่าวะ ผมเลเวลยังน้อยอยู่เลยครับ เดี๋ยวผมไปปั๊ม Dark Zone ดีกว่าวะ นะครับ อ่ะ อัพก่อนนะครับ สั้นมาก ภารกิจนี้สั้นมาก เพราะว่าอาวุธผมนี่ขั้นเทพแล้วนะครับ ตอนนี้ คือเลเวลสูงขึ้นมันจะแน่นมากขึ้นอ่ะ เอาละไป เนี่ย 920 ครับ ที่เหลือนี่ 90% หมดแล้วนะ เหลือไอ้นี่อย่างเดียวครับ ไปอัพ เดี๋ยวไปอัพต่อ โอเค เรียบร้อย ไปอัพก่อนนะครับ เอ้ย ไปขายอาวุธก่อน ขายอาวุธก่อน
Hey, check these babies out. You name it,
โอเคขายอาวุธก่อนนะครับ
I got it.
ขายจนอยู่เลย อ๋อ นี่ไง เห็นปะ เห็นปะ ผมเลือก 12 จริงด้วย เดี๋ยวผมไปปั๊มเลเวลนอกรอบอีกอะ Dark Zone อะ มันยากมากอะ Dark Zone อะ ผมบอกให้ อาวุธต้องระดับดีระดับหนึ่งเลยอะ โถ่เอ้ย
Always happy to deal with you.
ไม่ดีเลยว่ะ อ่ะ ขอดูชุดเกียร์หน่อยดิ อุ้ย ราคา 20,000 ครับ โอ้โห Enemy Armor Damage โอ้ย บวก 3.0 เลยเหรอ Critical Bleed Resistance โอ้โห เจ๋งว่ะ แต่ผมไม่มีเงินนะครับ <laughs> โอเค ไปอัพนี่ดีกว่า ไปอัพ Tech Wing นะครับ ที่จริงเปลี่ยนคุณสมบัติ อันนี้ไว้เปลี่ยนคุณสมบัติปืนอ่ะ คุณสมบัติทุกอย่างเลย สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เนี่ย คลาสสิก damage 2,000 เอง โอ้โห อันนี้ขอดูก่อน เนี่ย Killing Target อย่างเงี้ย อ๋อ ถ้าเพิ่ม ถ้า requirement ครบ 2 อัน มันจะได้ talent พิเศษแล้วมั้งเนี่ย เนาะ มันก็ดีนะครับ ซึ่งมันก็ดีว่าเรื่องที่ดีนะครับ อันนี้ ขอลอง cast หน่อยดิ rolling หน่อย บวก health ดีกว่าเนี่ย บวก health เนี่ย อย่า บวก health 2,000 ดีกว่าเนี่ย อย่าบวก health ดีกว่าเนี่ย ลองดูนะ โอเค เนี่ย เปลี่ยนบวก health ดีกว่า อ๋อ มันได้แค่อัน เพิ่มได้อันเดียวนะครับ <laughs> ทุเรศมากเลยอะ Officer ไอ้ talent นี่มันได้แค่อันเดียวนะครับ โอ้โห มันไม่น่าเลยว่ะ เอาโอเค อัพก่อนดีกว่านะครับ มันเหลือแต้มอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ 90% ทุกอันแล้วมั้ง รู้สึกอะ เหลืออันเดียวครับผม Communication นะครับ ยังไงต้องอัพนะครับ โอ้โห ได้ Seeker Mine ว่ะ ไอตัวเมื่อกี้ที่ใช้แน่เลย Seeker Mine เนี่ย เพิ่มของ Dark Zone ไปอีก1สล็อตนะครับ เอาจัดไปวัยรุ่นนะครับ
Okay. I can work with this. You've actually got some skills, you know?
เอาโอ้ มีอันนึงว่ะ Field Engineering นะครับ อัพเลยแล้วกันนะครับ เนี่ย ได้ Craftman อ๋อ เนี่ย เพิ่มความสามารถของไอ Seeker Mine อ่ะ ผมลองใช้ดูดีกว่าว่ะ เพิ่มได้ผลว่ะ จะได้เครื่องมือทุกๆ1ชั่วโมง โอเค เอามา 90% ทั้งหมด 3แผนกแล้วนะครับ ตอนนี้ โอเคเลย คือคราวหน้าผมใช้ Seeker Mine ดีกว่าว่ะ ไปทำภารกิจนะครับ Seeker Mine เว้ย เดี๋ยวผมไปนอกรอบว่ะ นอกรอบคราวนี้ยาวแน่ๆว่ะ
Now that's what I'm talking about. Communications. Now we can have proper contact with our field agents. Good one.
Communication อีกที่หนึ่งอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ อันนี้ไง Field Engineering
Damn, this is a good one. Field team for emergency infrastructure repairs. We needed that bad.
นี่เครื่องมือทุกๆ1ชั่วโมงครับ สีฟ้าครับ <laughs> โอเคครับผม จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ นี่เหลือ Division Tech ค่อยว่ากันนะครับผม ผมขอเซฟก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วค่อยไปดูกันต่อใน chapter ต่อไปนะครับ chapter ต่อไปผมขอดูก่อนนะ น่าจะเป็น quest นี้อ่ะ quest หลักของเรานะครับ ก็เป็น quest นี้มั้ง มี2 quest อะจำได้คือมี quest หนึ่งตรงนี้ทำไปแล้วตรงนี้ทำไปแล้วนะ police แล้วก็ quest ต่อไปก็คือ quest นี้นะครับ Warren Grant Power Plant นะครับ แล้วก็ต่อไปได้เป็นอันนี้เดี๋ยวขอดูก่อน
I've got no idea what they're doing here, but
โอเค เดี๋ยว quest ต่อไปผมไป Warren Gate Power Plant นะครับ แล้วก็ต่อไปไปตรงนี้นะครับผมโอเค
We're at the I've got no
เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ครับผมกับ Thedivision นะครับผมพบกันใหม่ครับใน part ต่อไปครับผมไปแล้วครับผมเจอใหม่ครับ 90% หมดเลยทั้ง 3 ที่เลยนะครับ